วันนี้ฉันเหนื่อยมากจนเผลอหลับไปบนรถเมล์สายเดิม บนถนนเส้นเดิม แต่มีบางอย่างต่างไป
หนูหนูตื่นได้แล้ว หนูหนูตื่นตื่น
นี่ฉันหลับมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย เอ๊ะ เราเลยป้ายที่ต้องลงแล้วเหรอ ฉันไม่อยู่ที่ไหนกันนะ ที่นี่ฉันรู้จักแน่ๆ แต่ทำไมฉันจำไม่ได้นะ
หวัดดี ฉันชื่อนรา นี่คือถนนแพร่งนรา มีร้านอร่อยร้านน่าสนใจเยอะแยะเลย ฉันจะพาเธอท่องเที่ยวเองไปกันเลย เริ่มที่แรก ตำนาน 90 ปี น้ำจิ้มสูตรเด็ดสุกี้อร่อยใครมาก็ไม่อยากกลับ ยงเส้งหลีสุกี้โบราณสุดไหหลำ ไปต่อยังสถานที่พักกายพักใจกับกิจกรรมโยคะ ชื่นชมศิลปะ เครื่องดื่มดีๆที่ P Space ของเก่าถูกเปลี่ยนให้กลับมาเหมือนใหม่ ด้วยทองคำแท้ 100% งานละเอียดประณีตที่ร้านชุบทองนายหมวก กว่า 60 ปีที่ขายและซ่อมจักรเย็บผ้า สอนวิธีใช้จนชำนาญ และนี่คือห้างขายจักรสามมิตร เส้นนุ่ม ซุปหอม วัตถุดิบทำเองสดใหม่ทุกวัน อร่อยมากว่า 60 ปี กับก๋วยเตี๋ยวปลานายมัก มีไส้หวาน ไส้เค็ม ด้านนอกกรอบนิดๆ ด้านในนุ่มอร่อย กลมกล่อม หาทานได้ยากในยุคนี้เลย ขนมไข่หงส์แม่เยา เนื้อหมูล้วน ไม่มีแป้งและสารเคมี อร่อยชุ่มฉ่ำ ทีเด็ดอยู่ที่แม่ค้าคนสวยกับลูกชิ้นหมูแพร่งนรา น้ำยามากถึง 6 แบบ ให้เยอะอร่อยเข้มข้น ขายดีจนต้องรีบมาซื้อแต่เช้า ไม่งั้นของหมดอดกินกับร้านขนมจีนแม่จัน กลิ่นหอมขนมปังอบใหม่ ทำแป้งเอง อร่อยจนฝรั่งติดใจ รสชาติสไตล์สตรีทฟู้ดอเมริกาเลย ที่ร้าน Pom Bakehouse Burger
โห แพร่งนรานี่สุดยอดเลย มีทั้งอาหาร ขนม ร้านค้าเยอะแยะเลย
ใช่แล้ว แพร่งนราอยู่ในเขตพระนคร อยู่หลังกระทรวงกลาโหม เป็นย่านการค้าเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 มีวังเก่าอยู่ใกล้สถานที่สำคัญ เช่น ศาลหลักเมือง ศาลเจ้าพ่อเสือ เสาชิงช้า วัดสุทัศน์ วัดพระแก้ว สนามหลวง น่ามาเที่ยวมากๆเลย หนูหนูตื่นได้แล้ว หนูหนูตื่นตื่น
อ้าว นี่เราฝันไปเหรอเนี่ย นี่มันเหมือนกับในฝันเปียบเลย แพร่งนรา มีอยู่จริงๆสินะเนี่ย อยู่ที่นี่
ที่แพร่งนรา เราอยู่ตรงนี้มานานแล้ว อยู่ใจกลางกรุงเทพ เป็นย่านเก่าที่อบอุ่นมากๆ เหมาะกับการท่องเที่ยวสบายๆ แต่ถ้าไม่มีใครจำชื่อฉันได้ สักวันฉันอาจจะหายไปจากความทรงจำของทุกคน คุณลองมาเดินเล่นในฝันของฉันดูไหมล่ะ